ตอนนั้นเห็นบอกเป็นเบาหวานเป็นเยอะด้วยเป็นเยอะยเ,เยอะ,ยอะสูงเท่าไหร่ฮะสามร้เบาหวานสามร้อยนะฮะซึ่งปกติจะอยู่ที่ไม่เกินเท่าไหร่ครับอาจารย์อัมภัยครับก็ไม่ควรจะเกินร้อนะคะไม่เกินร้อนี่ทุกเพศทุกวัย ทุกระดับน้ําหนักผู้หญิงอาจจะต้องต่ํากว่าหน่อยนึงร้อยยี่สิบประมาณร้อยยี่สิบร้อยสิบร้อยี่สิบประมาณซึ่งเรื่องเบาหวานเนี่ยผมบอกเลยนะครับเป็นเรื่องที่คนไทยร้อยละเก้าสิบเนี่ยเฉีย <c oughs> ดมากเฉียดที่จะต้องเป็นมากๆเพราะว่าบ้านเราเนี่ยน้ําหวานก็หวานกว่า,นวาคนอื่นอาหารก็มีแต่แป้งมีคาร์โบไฮเดรตสูงกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นฟังให้ดีตอนนั้นพี่สมบูรณ์เองเป็น สามร้อยสามร้อยเกิดจากอะไรครับตอนที่ไปเช็คครั้งแรกเกิดจากอาจจะเป็นเพราะว่ากรรมพันธุ์หรือเปล่าก็ไม่รู้พอเช็คครั้งแรกตอนนั้นอายุแค่สามสิบปัยครับเจอแล้วอ่ะมีมันมีอาการอะไรถึงไปเช็คแล้วเจอฮะคิดว่าแม่เป็นแล้วก็เลยลองลองลอง,ลองเช็คดูอ๋อก็ไปตรวจสุขภาพอ่าตรวจสุขภาพให้คุณหมอ,อตรวจน้ําตาลดูในเลือดว่า น้ำตาลสูงเท่าไหร่ใช่ค่ะยังตอนนั้นมีอาการยังฮะยังไม่มีไม่มีไม่อ่อนเพลียไม่อะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยแต่รู้ว่าคุณแม่เป็นกับแม่เป็นเบาหวานอยู่แล้วใช่เสร็จแล้วหมอบอกว่าให้ทานยาแต่ตัวเองไม่ได้เป็นอะไรเลยไม่ได้เป็นอะไรไม่มีอาการอะไรเลยแล้วดีขึ้นไหมพอทานยาคุณหมอมันก็ดีขึ้นแต่เบาหวานมันก็ยังมีอยู่อ่ะเพราะมันเป็นอ่ะเพราะเราเป็นคนกินเก่งยิ่งมากเห็นมาอ้วนเนี่ยน้ําตาลคือไม่ลดเอาน้ําตาลก็สมัครเสมอพี่ไม่อ้วนพี่อย่าไปคิดว่าอ้วนสิ เขาเรียกว่าอวบระยะสุดท้ายหมอจะบอกว่าหมอจะบอกว่าเก่งเนาะมีอะไรเยอะหมดเลยในร่างกายเนี่ยเบาหวานก็เยอะความดันก็เยอะน้ำหนักก็มากไม่มีอะไรลดเลยหมอชมเหรอฮะหมอหมอด่าฉันตรงๆดีกว่านะฮะอย่ามาชมกันอย่างนี้เลยฮะมันเหมือนประชดเน็บแนมนะฮะอ้าวแล้วทำยังไงคุณชมพูนทำาไงต่อก็ผ่านมาเป็นสิบปีนะก็เป็นมาอยู่อย่างเนี้ย อ๋อจากร้อยเจ็ดสิบกว่าก็ตรวจมากินยามาก็เป็นมาเป็นสิบปีอะแล้วไม่ขึ้นไม่ลงขึ้นอย่างเดียวไม่มีลงเลยไม่ใช่ไม่ขึ้นไม่ลงอ้าวมันไล่ตามลําดับขึ้นไปเรื่อยอ๋อยาก็กินแล้วไม่ไม่อยู่อะไม่อยู่ต้องฉีดโอ้โหฉีดอินซูลินเหมือนกันเออแล้วพฤติกรรมพี่เปลี่ยนไหมก็ช่วงมาได้มาได้บิมก็เปลี่ยนแล้วแล้วไอ้สิบปีที่ผ่านมาไม่กลัวเหรอ ตอนนั้นมันไม่มีอาการอะไรอ่ะก็อย่างอย่างที่อาจารย์บอกเนาะว่ามันไม่มีอาการอะไรมันก็เหมือนคนใช้ชีวิตปกติธรรมดาก็ยังมีความสุขยังบางครั้งก็ยังมีดิ้งดั้งดื่มเหล้าไปตามภาษาคือยังยังยังทุกคนน่ะถ้าไม่เห็นลงศพก็ไม่หลังน้ำตาออกมาหรอกแต่เป็นเบาหวานดีนะฮะเห็นลงศพก็ไม่หลังเพราะไม่เห็นนะตามันมองไม่เห็นนะเออตาสําคัญมากอยากจะบอกคนที่เป็นเบาหวานว่า ค่าต้องตรวจตาตลอดเวลาเพราะถ้าจอประสาทตาเสื่อมแล้วไม่มีทางรักษาหายเลยนี่คุณหมอนแนะนําม,มาอย่างนี้เลยหมอนแนะนําแล้วที่เกาะสีชัางมีคนตาบอดถึงสี่ห้าคนแล้วเพราะเบาหวานเพราะเบาหวานเรา,า,าคิดว่าไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยก็หยอดตาตามัวก็หยอดตาแต่จริงแล้วไม่ใช่ให้อาจารย์อธิบายหลักการนิดหนึ่งได้ไหมครัว่าทําไมพอเป็นเบาหวานมันไปเกี่ยวอะไรกับตาอ่ะเพราะว่าน้ําตาลในเลือดสูงครับน้ําตาลในเลือดที่สูงเนี่ยมันจะไปทําลาย เซล์ได้ไม่ว่าจะเป็นเซล์หลอดเลือดเซลเส้นประสาทอันนี้มันก็ไปทําลายเซลล์ระบบประสาทเส้นประสาทที่มาที่ตาเนี่ยค่ะคือตามันจะเป็นอวัยวะที่อ่อนโยนหรือ,อไม่เออไม่ใช่ค่ะคือมันจะไปที่เส้นเล็กๆก,ก่อนออนะะมันก็จะทําลายตั้งแต่เส้นเล็กไปหา้นเส้นใหญ่คือทําไมมันไม่ไปทําหูตึงอ,<ะ>อันนี้อันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าบางอย่างมันก็ คือมันจะไปตามปลายประสาทที่จริงบริเวณถ้าหูนี่มันจะต้องเป็นที่ใบหูครับถึงจะเป็นบริเวณปลายประสาทนอกจากที่ตาแล้วมันคือนอกจากที่ตาแล้วมันก็ยังทําให้เกิดการชาปลายนิ้วปลายเท้าอะไรด้วยอันเนี้ยเป็นทําลายเส้นประสาทส่วนปลายก่อนที่เราเคยได้ยินอยู่บ่อยๆว่าผู้สูงอายุเนี่ยเดินเตะเดินชนอะไรโดยที่ไม่รู้ตัวบางท่านรองเท้าหลุดจากเท้าเนี้ยยังไม่รู้เลยไม่ต้องสูงอายุอันนี่ก็เป็นรู้สึกเหมือนหมดหวังไหม ก่อนจะมาเจอบินก่อนจะเจอบินพวคุณกินยามาเป็นสิบปีสิบสามปีอ่ะสุดท้ายหมอทําเลเซอร์แล้วก็บอกว่าให้กินยาแล้วอนาคตมีล้างไตด้วยเนี่ยโอ้โหมันเสื่อมมันเสื่อมเสียหมดเลยร่างกายสุดท้ายแล้วยาก็เอาไม่อยู่เปล่ไม่อยู่ไม่อยู่ถูกไหมฮะต้องฉีดอินซูลินโดยปกติแล้วขั้นสุดท้ายของการรักษาเบาหวานคืออะไรครับอาจารย์ครับ ก็คือยานี้เขาก็จะเพิ่มทีละอย่างทีละอย่างนะฮะก็จนยากินเอาน้ําตาลไม่ลงแล้วตอนหลังก็ต้องฉีดอินซูลินนั่นแหละค่ะสุดท้ายของการรักษาก็คือการฉีดอินซูลินมีมีขั้นสูงกว่านั้นไหมฮะขั้นสูงกว่านั้นก็คงจะต้องไปล้างไตแล้วล่ะโอ้สวดสามวันขั้นสูงตายใช่ฮะนั่นขั้นสูงเลยฮะเพราะมันจะสูงจากเราประมาณสักยี่สิบขั้นนะฮะ เออยี่สิบขั้นขึ้นไปนะฮะโอ้ตอนนั้นแสดงว่าหมดอะไรตายอยากเลยนะหมดหมดละก่อนจะมาเจอบิมผมว่าต้องได้ลองอย่างอื่นมาก่อนไม่ลองเลยทำไมอะบิมนี่เปิดบริสุทธิ์เลยอาหารเสริมที่จริงเหรอเนี่ยเป็นจริงจริงโอ้บิมนี่เปิดซิงคุณเลยเหรอเปิดซิงเลยไม่ลองอย่างอื่นเหรอฮะไม่บอกว่ากินโน่นนี่นั่นช่วยบพาว่าไม่เคยลองเลยไม่เชื่อไม่เชื่อเอาแล้วไม่มาเชื่อบิมอะ ก็ไม่รู้เขาเปอกวนกระถาอะไรนะคุณพงละลิศเนะี่ยแสดงว่าสมพงกันสมพงกันอ่าเสร็จแล้วเริ่มทานตอนแรกเขาก็แนะนำไปให้ทานก่อนนอนสองเช้าตื่นมาก็สองเม็ดเช้าสองเม็ดก่อนนอนอสองเม็ดแล้วทานอยู่นานแค่ไหนฮะทานตลอดเลยนะอแต่ว่าครั้งแรกพอทานได้20ิวันมันก็ไปดีได้นัดเจาะเลือดพอดีอเออตอนนั้นน้ำตาลรู้สึกดีขึ้น ทุอปีที่แล้วนะอันนี้เราย้อนไปหน่อยเพราะว่าเราปี55ปี55ประมาณประมาณสักมีนาเนี่ยประมาณเดือนเดืนเนี่ยประมาณมีนาอ่าฮพอทานไปได้สักเดือนหนึ่งใช่ไหมน้ำตาลลดน้ำตาลลดลดเหลือร้อยห้าสิบเก้าถ้าจำไม่ผิดนะอ๋อฮะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมในชีวิตยังไม่เปลี่ยนดิไม่หมายถึงว่าตอนนั้นพี่คุมอาหารไหมไม่คุมไม่คุมเลยเลยไม่ทำเลยใช้ชีวิตเหมือนเดิมเหมือนเดิม กินเหมือนเดิมทุกสามมื้อตรงเป๊ะเหมือนเดิมเป๊ะหมดทุกอย่างเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมหมดแต่มีบิมเพิ่มเข้าไปบิมเพิ่มเข้าไปเออแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงฮะพอครั้งแรกตรวจมาน้ําตาลลดลงเหลือร้อยห้าสิบเก้าอืมแล้วก็อีกกบอีกอาทิตย์หนึ่งพอมันจะก็จะตรวจทุกเดือนอยู่แล้วน้ําตาลอ่ะมันจะลดไปเป็นระดับระดับระดับเลยเหลือร้อยสี่สิบร้อยสามสิบเริ่มมีความหวังเออ เรารู้สึกร่างกายเราก็ดูกระฉับกระเฉงขึ้นมีความสุขขึ้นเริ่มเชื่อเลยไหมเชื่อรู้สึกว่าเออเราน่าจะเจออย่างที่ป้าเขาบอกนะยาวิเศษอะนะไม่ถามหมอฮะหมอเขาถามเราเลยยังไม่กล้าบอกเลยทำไมอะฮะเดี๋ยวเขาจะหามั่วสั่วไปกินอะไรแต่ก็ชมเรานะก็ชมมาอุ้ยคุณป้าสมบูรณ์ดีจังเลยมาหวานลงไปทำอะไรมาล่ะ นี่หมอคนเดียวที่รักษาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วไม่ใช่หมอเขาจะเปลี่ยนสองสามปีก็เปลี่ยนทิ้งเน่หมอเขาย้ายหนีหมดเลยเปลี่ยนมากอีกเปลี่ยนกี่คนก็โดนว่าทุกคนเน่ะอ๋ออ๋อฮะสุดท้ายคุณหมอก็ชมว่าชมชมแล้วได้บอกไหมว่าทานอะไรไม่บอกเราไม่กล้าบอกไงเรากลัวเขาจะว่ากลัวเขาจะว่าไหนไปเอามาดูซิเป็นยังไงอะไรอืมอืมอืมเออตอนนั้นเราเรารู้สึกเราไม่บอกอ่าฮะ จนสุดท้ายเริ่มมั่นใจแล้วมั่นใจแล้วว่าระดับน้ําตาลอยู่คงตัวีเท่าไหร่การฉีดตอนนั้นคือตอนเนี้ร้อยยี่สิบหรือร้อยสีร้อยห้าไม่ใช่ร้อยสี่ห้าสิบนะร้อยสี่ร้อยห้าอยู่มาประมาณหเดือนละโอ้เพราะระบีสุรินก็งดแล้วสิคือว่าเนี่ยเพิ่มเพิ่มงดไปได้สองสองเดือนไม่ต้องฉีดแล้วไม่ต้องฉีด โอ้แต่ว่าระดับน้ำตาลคงที่มาหกคงที่มาหก <6 S 2> เดือนแล้วหก <6 S 2> <6 S 1> เดือน,อนแล้วอาจารย์ครับบิมเข้าไปทําอะไรในร่างกายของพี่สมบูรณ์ครับครับของคุณสมบูรณ์เนี่ยเชื่อว่ามันหนักไปทางด้านเบาหวานประเภทที่หนึ่งนะคือการหลังอินซูลินเนี่ยมันน้อยลงน้อยเกินไปครับสาเหตุเนื่องจากตับอ่อนตัวเบต้าเซลล์ของตับอ,อ่บอ,อนเนี่ยถูกทําลายถูกโจมตีด้วยสารที่เม็ดเลือดขาวหลังออกมามากเกินไปสองตัวนะ คือ T.N.F. Alpha กับ i n t e r f ร์ฟรอ m m กรมาสองตัวเนี้ยมันจะไปโจมตีเบต้าเซลล์ของตับอ่อนแล้วทำให้หลังอินซูลินน้อยลงนะครับวพนอินซูลินน้อยลงก็ไม่พอที่จะไปเอาน้ำตาลจากเลือดไปส่งตามส่วนต่างๆตามเม็ดตาเซลล์ตา่ตางๆร่างกายในเลือดก็จะมีน้ำตาลเยอะนะครับทีนี้พอกินแคปซูลเข้าไปของเราชัดเจนว่าสีแคปซูลต่อวันเนี่ยนะ วันที่15้ามันจะมีการลดการหลั่งของสารสองตัวเนี้ยอินเทอร์ฟอนแกรม,มาแล้วก็ทีเนตเบลฟาลงเยอะมากลงเยอะมากเพราะฉะนั้นจะไม่แปลกใจเลยถ้าหากว่าตับอ่อนจะทำงานดีขึ้นครับแล้วก็หลังอินซูลินมากขึ้นเพราะฉะนั้นเบาหวานก็จะเริ่มลดลงคุณหมอตรวจเลือดแล้วมีสารตกค้างไหมไม่มีไม่มีอย่างอื่นผิดปกติเลยนะ เอออันนี้ช่วยยืนยันให้กับคุณผู้ชมด้วยนะฮะ,ะผมคุณต้นครับผมเสริมนิดหนึ่งเมื่อกี้เราเห็นเทปคุณกอเดนอ่ะอเขาฉีดอินซูลินอยู่4ี่ปีใช่ไหมครับแล้วก็สี่แคปซูลต่อวันแล้วก็ค่อยๆลดพอสี่เดือนครบเขาหยุดฉีดอินซูลินนะฮะแล้วตอนเนี้เขาควบคุมน้ําตาลโดยใช้สาเม็ดต่อสัปดาห์สาเม็ดเนาะสามเม็ดต่ออาทิตย์อืมต่อสัปดาห์ก็อยู่ได้อ่าลองดูนะครับพี่